สบายดีกับสวัสดีพี่อิฟีทีนะคะคือคานยินดีต้อนรับเข้าชุดซ่อ,องเกตแก้วสาวเล่าเส้นเก่าเส้นเคยอีกแล้วเนาะเมื่อนี้ก็ได้มาพบมาพอกับสาวเล่าเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้องทุกคนเมื่อน,นี้สากเกตแก้วก็มีเรื่องราวดีๆเนาะแล้วก็ซึ้งสมประเทศตัวเองแล้วก็ฝังไทยนั่นเองเนาะทุกคนเรื่องจากเหตุการณ์ตัวนี้ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ฝั่งไทยจะให้คนมาเศร้ารถเปิดอูเปิดเต็นท์คนเศร้ารถเนาะอาจจะประมาณนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็อีกคนด้ากล่าวก็แบบข,ามมาข้ามมาฝั่งมาฝังลราเนาะเศร้ารถข้ามมาฝังเราแล้วก็บสามารถที่ต่อหาได้ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจลาวก็ได้สกัดกัน้นหรือว่าจับ ผู้ที่เอารถมาลาวและก็บบอมาขึ้นเจ้าของเนาะได้แล้วเนาะและก็ประสานงานกับตำรวจฝั่งไทยซึ่ง well. ประสานงานกันนอนแลวก็เอารถขึ้นเจ้าของได้แล้วนั่นเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งเรื่รถคืนเจ้าของซึ่งยุราวกับไทยก็มีความประสานงานกันและก็พูดง่ายเราเข้าใจกันดีเนาะทุกคนเนาะอ่จทุกคนก่อนที่ไปฮับโซมชาวเแก้วก็มีขออนุญาตเจ้าของคลิปที่เอาคลิปของพนไปเผยแพร่ทุกคนเขามีคลิปให้ทุกคนได้เบิงน้ำกัน บงนากันนเลยะครคันนี้นะครับเป็นของกลางที่ท่านเหรียญคำออนดาวงตัวแทนตำรวจนาครหลวงวิงจันร์ประเทศลาวได้ส่งมอบคืนให้กับตำรวจพูธรอนจังหวัดนองคายการส่งคืนรถยนต์ในครั้งนี้เนื่องจากทางจังหวัดนองคาย ได้รับการประสานจากหัวหน้าห้องการการป้องกันความสงบนครหลวงเวียงจันทร์ว่ามีผู้ประกอบกิจการบริษัทให้เช่ารถจนถูกผู้เช่ารถจนไปแล้วไม่นํารถจนมาคืนและไม่สามารถติดต่อได้จากการสืบสวนทราบว่ารถจนคันดังกล่าวอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันความสงบเมืองไซไทยนีนครหลวงเวียงจันทร์ได้ตรวจยิตเอาไว้และมีความประสงค์จะคืนรถจนให้กับเจ้าของที่แท้จริงครับ ต่อมาตำรวจหนองคายได้ตรวจสอบพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวเป็นของนายโกเมนโคตโสภาถือเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับจึงได้มอบรถยนต์คืนให้ในครั้งนี้นายโกเมนซึ่งเป็นเจ้าของรถก็กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งไทยและลาวที่ช่วยติดตามรถยนต์ที่เช่าไปแล้วและไม่นํากลับมาเนี่ยนะครับส่งคืนให้ได้ซึ่งต่อไปก็ยอมรับว่าจะต้องเพิ่มมาตรการในการให้เช่ารถจนมากขึ้นกว่านี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ําอีกนะครับเข้าใจว่าปกติบริษัทรถเช่าท่าที่หนองคายหรือว่าที่อุดรธานีหลายๆแห่งเขาจะไม่อนุญาตให้นํารถขับข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาจะให้เช่าแล้วก็เขาจะ กำชับเลยว่าให้ขับอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าการจะข้ามไปมันจะต้องมีเอกสารหลายๆอย่างที่มันจะประกอบกันแต่จะยกเว้นกรณีที่ว่ารถเนี่ยเป็นของตัวเราเองอันนี้สามารถขับตามได้แล้วก็ทําเอกสารแต่ก็จะมีบางบริษัทแต่จะเป็นเจ้าใหญ่ๆนะคุณผู้ชมที่เขาจะให้เช่าได้แล้วเขามีสํานักงานสาขาอยู่ในที่ประเทศลาวด้วยนะครับ<ม>เขาก็จะอนุญาตให้เช่าแต่ว่าอย่างเป็นกรณีของรายย่อยแบบนี้ในปกติ<อ>เขาไม่ให้เช่าแต่ว่าเคสนี้ก็คงจะต้องไปดูว่า ทำไมถึงปล่อยให้เช่าแล้วข้ามไปได้ยังไงพวกเอกสารอะไรต่างๆตอนที่ผ่านด่านเนี่ยทำยังไงนะคะทำไมถึงผ่านไปได้นะคะขอสุมเสยเป็นอย่างยิ่งเนาะทุกคนที่ว่าเพื่อนสามารถสกัดกันใดเนาะแล้วก็นําไปส่งจ้าของขึ้นใดนั่นเองทุกคนเนื่องจากาว่าอยู่ฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะภาษาอาจจะคล้ายๆกันก็ปภะษาการภาษางานกันได้ง่ายนั่นเองทุกคนเนาะ อันนี้แล้วทุกคนฟังลาวฟังไทยเฮาทุกคนพี่น้องเดียวกันเนาะทุกคนอ่าพ่นจะมาแบบภาษานงานกันได้อย่างวงไว้แล้วก็แบบเข้าใจภาษาเนาะทุกคนเนาะเข้าใจภาษากันได้ง่ายคือจะเอิ้นอีกแบบนึงก็พูดง่ายๆเนาะทีว่าฟังลาวกัคุ้นเคยกับภาษาไทยฟังไทยก็อาจจะคุ้นเคยกับภาษาลาวก็เลยประสานกัน งานได้ไง่ายเนาะทุกคนเนอะโหทุกคนก็ดีใจนาเจ้าของรถแล้วก็ฟังไทยฟังลาวที่ว่าช่วมมือกันแบบนี้ตลอดไปนั่นเองทุกคนเนาะสาวกิแกกับเป็นคนลาวทุกคนแล้วก็ดีใจเนาะที่ว่าฟังไทยกับฟังลาวช่วมมือกันทุกคนที่ว่าอันสามารถเราเนาะทุกคนหลังจากนี้กาจะได้ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดริ้งเพื่อประผัดคลิปดีๆนั่นเองทุกคนเนาะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจงสาวกิตแก้วลนเด้อถ้าห่างว่าสาวกิตแก้วว่าพิดาลาดประกาศใดก็ขอทษขอไภนันันเด้อสำหรับคลิปนี้ทุกคนบ๊ายบาย